นิทานเรื่อง พุทธบูชา ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เปรียบได้กับพระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงค้นพบพระสัทธรรม เพื่อนำพามวลมนุษย์และสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชน จึงมีประเพณีปฏิบัติพุทธบูชา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระพุทธองค์ การกระทำพุทธบูชานั้นมีหลากหลายวิธีแต่วิธีที่นิยมกันมากที่สุดคือการทำสักการะด้วยดอกไม้ธูปเทียนและน้ำอบไทย โดยมักจะประกอบพิธีกรรม ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเปิดประทีปโคมไฟเจริญจิตภาวนาและกราบไหว้ต่อพระพุทธรูป หรือพระบรมสารีริกธาตุ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการทำบุญเช่นการถวายสังฆทานรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นวิธีการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธแนะนำให้พุทธบริษัทปฏิบัติ ในบางโอกาสพิเศษ เช่นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็มักจะมีพิธีบูชาพระรัตนตรัยอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนมากการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ และการแสดงมหรสพเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นับเป็นพันปีผ่านไปแต่ประเพณีพุทธบูชายังคงได้รับการสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น เพราะนอกจากจะเป็นการรำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การบูชายังช่วยหล่อหลอมจิตใจของผู้บูชาให้เกิดสมาธิบารมีและบุญกุศลต่างๆตามมาอีกด้วย นับเป็นพุทธประเพณีอันงดงามที่ขจรกระจายไปทั่วทุกมุมโลกสะท้อน ให้เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประทานพระธรรมอันประเสริฐเพื่อความรอดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง